สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับทุกวันจันทร์นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะพบกับน้าหนวดโพนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรวบรวมข้อมูลต่างๆของน้านักตกปลานะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเพจนะครับสหายฟิชชิ่งนั่นเองนะครับวันนี้นะน้าหนวดรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รอกตกปลานะครับโดยอ้างอิงจากข้อมูลที่ได้สอบถามนะครับกับทาง เอฟ ซี ในเพจสหายฟิชชิ่งนั่นเองนะครับจากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับน้าหนวดสอบถามไปว่าเกี่ยวกับเรื่องของรอกตกปลาเนี่ยปัจจุบันนานานักตกปลาเนี่ยถนัดหมุนซ้ายหรือหมุนขวานั่นเองนะครับตรงนี้ไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องของการจับคันเบ็ดหรือว่าตีขวาหมุนซ้ายตีซ้ายหมุนขวาตีทั้งซ้ายตีทั้งขวาหมุนทั้งซ้ายหมุนทั้งขวาไม่เอาแบบนั้นนะครับน้าหนวดจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของใช้รอกเนี่ยหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเท่านั้นเองโดยจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายช่วงอายุนะครับมีตั้งแต่เด็กนะครับอายุ สิบสาม สิบสี่ จนไปถึงผู้ใหญ่นะครับอายุ ยี่สิบ ปลายปลาย ยี่สิบ กลางๆและไปถึงวัยทำงานอย่างอายุ สามสิบ กลางๆจนไปถึง สามสิบ ปลายๆก็มีเหมือนกันนะครับโดยผลสรุปเนี่ยนะหนวดแยกออกมาเป็นสามหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อของนานานักตกปลาที่ถนัดการหมุนรอกมือขวานะครับหรือว่านานานักตกปลาที่ถนัดการหมุนรอกมือซ้ายนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นนานานักตกปลาที่สามารถหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาซึ่งคำตอบตรงที่หมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยนาหนวดจะยึดเอาจากคำตอบที่นานาเนี่ยตอบแบบค่อนข้างจะมั่นใจหน่อยนะครับเรามาเริ่มกันที่หัวข้อของนานานักตกปลานะครับที่สามารถหมุนรอกตกปลาได้ทั้งซ้ายและขวานะครับโดยคำตอบที่รวบรวมมาเนี่ยรวบรวมมาจากนานาที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจในการตอบเลยล่ะนะครับก็ผลสำรวจนะครับออกมานะครับว่ามีถึง เก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีความสามารถในการใช้รอกตกปลาที่สามารถหมุนได้ทั้งซ้ายและขวานั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจนะครับในการใช้งานนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็อธิบายเพิ่มเติมมาว่าเมื่อก่อนก็อาจจะหมุนซ้ายปัจจุบันมีหมุนขวาเข้ามาบ้างนะครับก็เลยหัดนะครับหัดจากการหมุนซ้ายแล้วก็เปลี่ยนมาหมุนขวาจนปัจจุบันเนี่ยสามารถหมุนได้ทั้งซ้ายและขวานั่นเองครับมาต่อกันที่ลำดับต่อไปครับก็ไล่กันไปเลยนะครับไปที่หมุนขวากันบ้างนะครับนานาที่ใช้รอกตกปลาหมุนขวาเนี่ยจากผลสำรวจเนี่ยก็มีมากถึง สามสิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ใช้รอกตกปลาหมุนขวานั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการหมุนขวาเนี่ยก็มีทั้ง spinning แล้วก็มี bait casting ด้วยนะครับที่น้าหนวดได้สำรวจมาหลายๆคนก็ตอบและให้ข้อมูลมาได้อย่างชัดเจนนะครับจึงเป็นผลสรุปนะครับสำหรับชาวหมุนขวานะครับนานานักตกปลาเนี่ยนะครับก็ได้ไปถึง สาม สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับสำหรับคนที่ถนัดหมุนขวาครับมาถึงผลสรุปของชาวหมุนซ้ายกันบ้างนะครับมีนานานักตกปลานะครับให้ข้อมูลมานะครับจากผลสำรวจบอกว่ามีถึง ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีความถนัดในการหมุนซ้ายนะครับสำหรับรอกตกปลานั่นเองก็ถือว่าเป็นผลสำรวจที่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเกินครึ่งเลยนะสำหรับคนที่ชอบหมุนซ้ายนะครับนั่นก็เป็นความถนัดในการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับโดยผลสรุปก็ชัดเจนว่าคนที่ใช้หมุนซ้ายเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เกินครึ่งจากผลสำรวจเลยนั่นเองนะครับและนั่นก็เป็นผลสำรวจทั้งหมดนะครับที่น้าหนวดได้ทำโพลขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการสำรวจนะการใช้งานรอกตกปลานะเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนนั่นเองนะครับหมุนซ้ายหรือหมุนขวาหรือว่าหมุนได้ซ้ายทั้งขวาเลยนะครับก็รวบรวมมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนานานักตกปลานะครับในเรื่องของผลสำรวจพวกนี้นะครับใครที่อยากเปิดร้านอุปกรณ์ตกปลาก็สามารถนำผลสำรวจเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับไปพิจารณาดูได้นะครับว่าเวลาจะนำอุปกรณ์ตกปลาเข้ามาขายเนี่ยเช่นรอกตกปลาเนี่ยเราจะเอาซ้ายมากี่ตัวขวามากี่ตัวนะครับนั่นก็เพื่อการพิจารณานะครับเพื่อให้ตัวเลขตัวนี้นะครับในเรื่องของทางสถิติเนี่ยช่วยเรานั่นเองครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปเลยนะครับคลิปนี้อย่างที่บอกนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนานานักตกปลาทุกคนนะครับผิดพลาดประการใดนะครับเกี่ยวกับด้านข้อมูลการถ่ายทอดข้อมูลต่างๆนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปดีๆเกี่ยวกับโพลสำรวจต่างๆนะครับทุกวันจันทร์น้าหนวดจะนำมาถ่ายทอดให้ชมกันครับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น